ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น กราบพ่อแม่ครูอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ ของจริงนั้นหายาก แต่แล้วก็ต้องทำขึ้นถึงจะได้ ของจริงที่แท้มีอยู่ห้าประการ คือ หนึ่ง เกิดจริง สอง แก่จริง สาม เจ็บจริง สี่ ตายจริง ห้า พลัดพรากจากกันจริง ไม่มีกลับมาอีกแล้ว ตามหลักพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าสอนชัดเจนมาก หากจะฟังโดยคิดพิจารณาแล้วนั้น จะเกิดประโยชน์มากเช่นกัน ปลุกกระตุ้นเตือนใจให้เรามีสติ ให้เรามีความอดทน เพราะธรรมชาติ ชีวิตนี้มีของจริงห้าอย่าง พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ชัดเจน เราเกิดมาในโลกนี้ไม่วายต้องเสื่อมลงทุกวัน การเจ็บป่วยไข้ การไม่เป็นปกติของร่างกายสังขารนั้น ก็เป็นธรรมชาติ เป็นจริงแล้ว เรียกว่าเจ็บ เวทนาที่เราได้จากกรรมฐานนี้เรียกว่าเจ็บ ก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลาย อย่าตั้งอยู่ในความประมาท ความตายในชีวิตของเราเป็นอย่างนั้น โลกมนุษย์นี้หาความสุขไม่ได้ เวียนว่ายตายเกิดกันตลอดเวลา พระพุทธเจ้าจึงสอนชาวโลกให้พ้นทุกข์ อย่าสร้างทุกข์ไว้ในตัวเอง อย่าทำตัวและคนอื่นเดือดร้อน นอกเหนือจากเดือดร้อนแล้ว ท่านสอนชัดเจน แต่ไม่มีใครเอามาคิดเลย คือทำอะไรอย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกัน อย่าเบียดเบียนคนอื่นเขา เราอยู่ได้สบาย ไม่เอารัดเอาเปรียบใคร ถ้าเรายอมเสียเปรียบเขาได้ก็เป็นดี ก็จะมีความสุข ซึ่งก็คือความสงบนั่นเอง สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม จากการกระทำของเขาเหล่านั้น ไม่มีใครเลยที่จะไม่มีกรรม กรรมมีอยู่สองอย่างคือ กรรมดีและกรรมชั่ว กรรมชั่วนั้นเราไม่รู้ว่าเป็นของชั่ว ทำไปแล้วจึงรู้ว่ามันเดือดร้อนจริงๆ ส่วนกรรมดีนั้น เราก็ไม่รู้ว่าเป็นของดี แต่ทำไปแล้วก็มีความสุข มีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตแน่นอนที่สุด เพราะเราไม่เบียดเบียนตนเองและคนอื่น ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายอย่าประมาท และพยายามตั้งสติอารมณ์ สร้างความเพียรให้ได้ สร้างบารมีของเรา คนอื่นเอาบารมีมาให้เราไม่ได้ บารมีก็คือความเพียรที่เราตั้งใจเจริญพระกรรมฐานทุกลมหายใจเข้าออก ความจริงในชีวิตนี้ และของจริงห้าอย่าง วัยเสื่อมไปคือแก่ เกิดมาแล้ววัยก็ต้องเสื่อม จนกระทั่งแก่ บางคนไม่ทันแก่ก็ต้องตาย คนเราในสากลโลกมนุษย์นี้ ไม่ทราบว่าความดีคืออะไร เพราะเขาไม่เคยทำ แต่เขาอวด แต่เขาเอารัดเอาเปรียบ มีเงินมีทองมากมายก่ายกอง ถือว่าเป็นความดี แต่เขาหาความสุขในจิตใจไม่ได้เลย การเจริญพระกรรมฐานต้องการแสวงหาความสุข เรามีความสงบมากเท่าไหร่ จะมีความเยือกเย็นใจมากเท่านั้น เหล่านั้นวัยก็จะเสื่อมลงไปทุกวัน เราต้องแก่ไปทุกๆวินาที ความดีไม่มีอยู่กับตัวเลย น่าเสียดายมาก อย่าคิดเลินเล่อ อย่าคิดพลาด อย่าคิดประมาท ความตายมาถึงเมื่อไหร่ เราจะรู้ได้อย่างไร รีบทำดีเสียเดี๋ยวนี้ ผัดวันประกันพรุ่งไม่ได้ มัจจุราชแห่งความตายจะมาสู่เราเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ การเจริญพระกรรมฐานเป็นการสร้างความดีของท่าน ไม่ใช่ใครทำให้ ใครทำใครได้ ใครไม่ทำก็ไม่ได้ จะมาแบ่งแจกแจงกันได้อย่างไร ถ้าอาตมาแบ่งให้โยมได้ก็ไม่ต้องทำ แบ่งความดีให้โยมคนละกิโลสองกิโล มันทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นของใครของมัน ต้องทำให้รู้ ทำให้แจ้ง ทำให้เห็นจริง ทำให้ได้ผล ทำให้เกิดสัจจะความจริง ชีวิตนี้จะแจ่มใส เกิดแสงสว่างด้วยปัญญา ความลับของกองสังขารเราจะออกได้และใช้เป็น วิธีการเช่นนี้นั้น หาคนที่จะสนใจได้ยาก เพราะเขาไร้บุญวาสนาที่จะมาสนใจ อ้างว่าเพราะยังไม่ว่าง ยังมีงานอยู่มากหลาย ถ้าท่านอ้างเรื่องนี้แล้ว ไฉนเลยเราจะได้โอกาสสร้างความดีกับเขาได้ ความดีมีทั่วไป ความชั่วก็มีทั่วไป ใครทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นเป็นของแน่นอน เพราะเป็นกฎแห่งกรรมจากการกระทำของเรา ปัญหาของเรา เราก็ต้องแก้ปัญหาเอง ไม่ใช่ให้คนอื่นมาแก้ปัญหาให้ คนอื่นมาแก้ไม่ได้ ต้องตัวเราเองถึงจะลึกซึ้ง ใครจะจริงเท่าตัวเรา เป็นปัจจัตตัง ที่อาตมาพูดเสมอมา ท่านทั้งหลายอย่าได้ประมาท เพราะความประมาทเป็นหนทางแห่งความตาย บางคนที่จะรู้ว่าจะตายเมื่อไหร่นั้นยากมาก ถ้าเรามีสติครบ เราจะเดินทางไปสู่สัมปายภพ จะได้พบกับความสงบเยือกเย็น และเดินทางไปด้วยความดีอันนี้จะไม่ดีกว่าหรือ จะเอาความชั่วติดตัวไปเหยียบโคลน เขาเรียกว่าสะเทือนน้ำสะเทือนบกไม่เรียบร้อย ไปเรือก็ติดแห้ง ไปรถก็ติดน้ำติดลม เป็นอย่างนี้ละหนอ อะไรจะสะดวกสบายเท่ากับปัจจัยที่เราสร้างความดีไว้กับตัวเอง ความจริงทุกข์มันอยู่ของมันเอง ความสุขก็อยู่ของมัน แต่เราไปเอาทุกข์มาไว้ในใจ แล้วจะเกิดสุขได้อย่างไร ความสุขก็หนีไปหมด ความทุกข์ก็เข้ามาแทนที่ สร้างความดีได้อย่างไร นี่แหละท่านทั้งหลาย การเจริญกรรมฐานเป็นยอดที่สุดในพระพุทธศาสนาแล้ว ถ้าเราไม่ปฏิบัติธรรม เราก็ไม่ได้อะไรเลย เราจะไปอ่านหนังสือ สักร้อยเล่มพันเล่ม มันก็เท่านั้น ก็ทำไม่ได้ อ่านได้ก็รู้แต่ในหนังสือ แต่ไม่รู้ความจริงในจิตใจ เพราะเข้าไม่ถึงจิตใจเลย การจะเข้าถึงจิตใจ จะแสดงพฤติกรรมบอกให้คนอื่นให้ทราบนั้น อยู่ที่การปฏิบัติกรรมฐาน ฐานะดี จิตใจเราจะแจ้งแสงสว่างมโนธรรม ชีวิตก็แจ่มใส ขอให้ญาติโยมคิด และมีสติ คิดการใกล้ การไกล รู้จักสับเปลี่ยน และเลื่อนฐานะของตนเอง ให้เข้าสู่ ความดี มีปัญญาต่อไป ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นพระพุทธเจ้า ผู้ใดถึงพระพุทธเจ้า ผู้นั้นถึงธรรม เราปฏิบัติธรรมได้ เราก็ถึงได้รู้ว่าพระพุทธเจ้าคือใคร ท่านต้องลำบาก เหนื่อยยากพระวรกาย สั่งสอนสรรพสัตว์ในโลกนี้ จนถึงแก่พระนิพพาน เราถึงธรรมแล้ว ความสุขสว่างแล้ว ตรงนี้แหละถึงพระพุทธเจ้า พระปัญญาคุณ พระวิสุทธิคุณ พระมหากรุณาธิคุณ ชัดเจนมาก ไม่มีอะไรชัดเจนกว่านี้แล้ว ถ้าเราพัดเพี้ยนเปลี่ยนไป เราก็ผลัดตลอดจนกระทั่งวันตาย ตายไปแล้วก็ใส่โลงศพ จะเอาไปฝัง เอาไปสู่ศาล จะเอาไปเผาก็เท่านั้นเอง ร่างกายสังขารก็เป็นเท่าฐาน เป็นธาตุดิน น้ำ ไฟลม มันก็หมดไปแล้ว ก็เหลือแต่ธาตุดินธาตุเดียว และต้องละลายไปตามดิน ไม่มีอะไรที่จะดีได้เท่ากับจิตใจเราเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราต้องทำจิตใจให้ดี เราต้องแก้ไข เราต้องปฏิบัติธรรม เราต้องประสบทุกข์ คือความปวดเมื่อย และจิตใจ มันออกไปโน่นไปนี่ มันน่ารำคาญ เป็นธรรมชาติเหมือนลิงข้างบางชะนี เช่นนี้ เราก็จะทำให้มันยุติลงได้ แสนจะยากมาก ธรรมเทศนา เรื่อง ของจริงห้าประการ โดยหลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม และสุดท้ายนี้ ถ้าหากมีข้อผิดพลาด หรือขาดตกบกพร่องประการใด กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ช่องธรรมะนำใจนำชีวิต ขอฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ และถ้าชอบ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบพระคุณครับ